สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนจะพาทุกคนมาดูคลิปที่ฝนไปล่องเรือเจ้าพระยามานะคะ ตอนนี้ฝนก็อยู่บนเรือแล้วค่ะ ฝนก็ขึ้นเรือตรงเอเชียปิกนะคะ ก่อนอื่นฝนก็ฝากทุกคนกดติดตามกดหัวใจให้ฝนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฝนทำคลิปต่อไปค่ะ อาหารบนเรือก็จะประมาณนี้เลยค่ะ อาหารก็สามารถตักอาหารไปทานที่โต๊ะได้นะคะ อาหารบนเรือก็เยอะมาก เรือออกแล้วค่ะ ก็จะผ่านไอคอนสยาม ผ่านวัดอรุณค่ะ บรรยากาศเย็นสบาย ผ่านสะพานพระราม8ค่ะ วิวสวยบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยาสวยมาก ฝนก็ฝากช่องฝนด้วยค่ะ ฝากกดติดตามกดหัวใจให้กำลังใจฝนด้วยนะคะ อันนี้ก็กลับมาเอเจปิกเหมือนเดิมนะคะ ติดตามฝนด้วยนะคะขอบ